สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการสตาร์ทรถ ที่จอดไว้นานๆเป็นปีนะครับ คันนี้จอดไว้ประมาณ ปีนิดๆนะครับ สังเกตอยากได้นะครับ เจ้าของรถสตาร์ทยังไงก็ไม่ติด สตาร์ทเป็นร้อยครั้งก็ไม่ติด เนื่องจากว่าเจ้าของนี่ไปทำงานที่ต่างจังหวัด กว่าจะได้กลับบ้านทีนึงก็ เป็นปีนะครับกลับบ้านปีละครั้งว่างั้นนะครับ พอกลับมาจะใช้รถทีนึงก็เป็นแบบนี้แหละครับ สตาร์ทไม่ติด วิธีแก้ไขก็ไม่ยากนะครับ ให้เพื่อน สังเกตที่ ถ้วยคาบูนะครับ มันจะมี เนี่ยน็อตอยู่ตรงเนี้ย ให้เพื่อนใช้ ไขควงแบนนะครับ ตัวที่แข็งๆหน่อย เสียบไปที่ตูดคาบูนะครับ แล้วก็คลายน็อต การคลายน็อตตัวนี้ก็เพื่อที่ว่าจะ ไล่น้ำมันเก่าออกมาให้หมด เดี๋ยวเพื่อนๆรอชมนะครับ เนี่ยน้ำมันเก่ามันจะไหลออกมาเหม็นมากเลยนะครับ กลิ่นเหม็นมาก ก็ ไม่ต้องเสียดายมันนะครับ ถ่ายทิ้งไปเลยเจ้าตัวปัญหาที่ทำให้สตาร์ทติดคือน้ำมันเก่าเน่าเฟะนี่แหละครับ กลิ่นนี่กลิ่นไม่ใช่กลิ่นเบนซินแล้วครับ เบนซินเน่านะครับ ดู ก็ เยอะพอสมควรครับ แล้วเพื่อนๆก็เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ปิด ล็อก ให้แน่นนะครับ ล็อกให้แน่นนะครับ ทีนี้มาดูกันสตาร์ททดลองสตาร์ทดู เปิดกุญแจครับ ดึงโช้คด้วยครับ หนึ่งครั้งครับ สองครั้งครับเริ่มมีเสียงแล้ว นะครับ ง่ายๆครับ แต่ค่อนข้างจะต้องอุ่นเครื่องไว้สักพักหนึ่งนะครับ เป็นไงบ้างครับ เนี่ยคือวิธีการแก้ไขเบื้องต้น หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณครับ